Angel Channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ๆของแก้มพีทค่ะ
ตายละ
เดินกลับ
นอกจากเรามาเกาะรถแล้วเราต้องเข็นรถด้วยนะตัว
คือแฟนตาซีมีแก้แล้ว
วันนี้นอนนี่ไหม ไม่ เมื่อวานนอน
สวัสดี 1,400 คนที่ยังไม่นอนนะคะ
อุ้ยเซเว่น
อ๋อเซเว่นใหม่เปิดแล้วเหรอเปิดแล้ว
ใหม่เซเว่นใหม่
ไว้โซจึง อาจจะไปก็ไปด้วยกันนะ
ก็
ไปคนเดียวไม่เอาจะโค้งแล้วนะ
คุณนะก็
โค้งเบา
โอ้
ถึงแล้วนะครับ ถึงห้องเรียนแล้ว
เออ
ที่จอดเยอะมากค่ะคุณนะ นี่ใหญ่มากเราจอดล็อกรถเลย
อุ้ยเซเว่นใหม่
ใหญ่มากร้านสะดวกซื้อใหม่
ตาเอ๋มาเอ็นดูพี่พีสอนแก้มบุ๋มขับเหรอคะใช่ มาปะ
ไม่ตามพี่บุ๋มตามพี่บุ๋มไปก่อนเดี๋ยว
เราเดี๋ยวเราจะผัดข้าว
กินไอ้นี่ค่ะพี่พีทไส้กรอกนมเหมือนพี่พีทเลยค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยมีรถคงรถเข็นโซเวอร์มาก
โซจิโซจิ้งนะ
โซใหญ่มาก
ขึ้นมา
ฮะ ให้หนูขึ้นหรอ
เดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวมันละเมิดว่าโปรโมทแบรนด์
เขาซื้อของคุณไม่ใช่หรอ
แล้วพี่พีชใส่ชุดนักเรียนมา
เฮ้ยมีปลาหมึกอุ้ย
แล้วอีทั่วใส่
มีหมูอย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยเอานี้ไปย่างดีกว่าไปแล้วก็ไปหมักกับซอสของนี่
ซูกิชิ
yes
ไม่ซอสของกินโต
ไม่สุกิชิด้วย
ซูกิชิด้วย
ซอสบุโกกิเหรอ
yes
เราหิวรอบดึกนะคะเราไลฟ์กันมานานมาก สารวัตรนักเรียนก็มา
สารวัตรนักเรียนเลยเหรอ
วิต้มได้นะหม้อนั้นเอาต้มนี่เลยไหม นี่
ชุดยำบะหมี่แกงเห็ดรวม
เผ็ดชุด
ไม่ให้โดนแบรนด์ ขำตัว ทำร้ายคนดูอีกแล้วสวัสดี
กะหล่ำเอาปะ
1,700 ท่านตอนนี้เราขึ้นไลฟ์ใหม่กดเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ 100,000 ใจให้หน่อยค่ะ
ตัวอะไรเส้นอะไรอ่ะพี่เปิ้ลให้เส้นอะไร
อย่าเพิ่งนอนกันนะคะพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ อย่าเพิ่งนอนกันนะคะ
พี่เปิ้ลให้เอาเส้นอะไร
เส้นผัดไทย
อย่าเพิ่งนอนกันนะคะ
ไม่ต้องหรอกเส้นผัดไทยอ่ะ
น้องแก้มบุ๋มเซ็กซี่เขาบอกว่าเห็ดเข็มทองค่ะ
เอาวุ้นเส้น ผัดไทยไม่ต้องใช้วุ้น
ผัดไทย ผัดไทยวุ้นเส้น
yes yeah
เก่งมากเลยค่ะ
ผัดไทยวุ้นเส้น
สองอัน
ใส่อันนี้ด้วยเอาไม่ใช่
ช้อนห้อง
แย่
นี่เหรอ
อยู่ค่ะไม่นอนค่ะสวัสดี
นี่อยู่
1,900 ท่านนะคะกดแชร์อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะขอ100แชร์ได้ไหมคะ แชร์ไปไหนก็ได้ค่ะแชร์ไป
เอาอะไรนี่เหรอต้นหอมเหรอ
บ้านคงบ้านเขียวบ้านฟงบ้านฟ้าได้
ไม่ใช่
แล้วเนี่ย
12แชร์ขอบพระคุณค่ะ
ไม่ใส่ปะ
ใช่
เรามาอยู่รอบดึกนะ
เราผัดผัก
ถ้าเรายังไม่นอนทุกคนก็ต้องไม่นอนนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน หิวเลยตามมา71 สุแฟนตาซีที่มีแค่เรา เต้าหู้เต้าหู้เขาบอกอ่ะทุกคนว่าควรซื้ออะไรไปทำทุกคนพิมพ์มาค่ะเผื่อเป็นไอเดียให้เราคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
โดนดังมาก
หาซื้ออะไรกันคะหาของอีทอีทมารุแอค่ะ เซเว่นไหลเยอะมากคุณนะ ไหลอยู่มารุเย่มาก
109 บาท ในไลฟ์เราขายเท่าไหร่
จำไม่ได้ เหมือน อ๋อในไลฟ์เราเน้นจำนวนไงคุณแม่ เต้าหู้ปลาทาโร่เวฟกับเป๊ปซี่ปีกไก่นิวออรีนไม่มีคนเดินเลย ใช่ค่ะตอนที่เดินอยู่ไม่ใช่คนเหรอคะ หมึกกรุบหมึกกรุบมีปะอยากอีทมาก
อุ๊ยซื้อที่เปิดไปไว้บ้านหน่อย เปิดโซดาไม่ได้เลย เอาโซดา
จริงเจ๊
เอาโซดาอีกสักสองสามขวดให้หน่อยได้ไหม
ได้
เปิดโซดาวีไม่ได้เลย
ตัวค่ะ แก้มหมูไม่ได้กินแองกอร์นะคะแต่ว่าเอาโซดาไปกินกับชาลินนะคะ
Yes
จะเป็นน้ำมะนาวโซดาค่ะ มาม่าเกาหลีใส่ชีสฮอทดอกค่ะ
อุ๊ยเอาใส่หม้อได้อยู่นะมัมมี่
ปะ
มัมมี่เกาหลีใส่หม้อ
แกมันมีเป็นแพ็คทำไมแกไม่ยกเป็นแพ็คมา
อุ้ยหมาล่า
แพ็ค6อ่ะ
เอาแพ็คหกเหรอ
นักเรียนไม่นอนเหรอคะ
พี่อยากกินอะไร
อยากกินโค้กเดี๋ยวเอาโค้กมา
ชาลินอร่อยมากจริงค่ะ คุณพีทนี่ค่ะพี่พีทแวะไปนักเรียนไปซื้อไส้กรอกมาฮะ
เกาหลีชีสนะ
ได้คุณแม่ซื้อมาเลย
ก็
เขาอยากกินแหละ
อันนี้ไหมเกาหลีชีสก็ไปผัดกับหม้อไง
ได้ได้ได้
หมึกกรุบมีในเซเว่นด้วยเหรอคะ
อันนั้นอร่อย
สองอัน
ทุกคนค่ะหมึกกรุบมีในเซเว่นด้วยเหรอ
มีค่ะ
ไซส์ใหญ่กว่า
ยี่ห้อหมึกกรุบนะไหนหยิบมาให้หน่อยดิอยาก
นี่
กินเหรอ
กินอ่ะ เอาสีส้มนะสีแดงเผ็ดเกิน
ไม่เอาดีกว่า
เพราะว่าไปกินที่ลาวมาอร่อยมากแล้วที่ไทยหาซื้อยากเวอร์
เฮ้ยเหลืออันนี้ ลองดูก่อน
มีแต่ไม่เคยได้ซื้อใช่มันหายากไงที่ผมบอกว่ามันหมดตลอดโซเอาแต่ว่าที่ลาวคือเหลือบานเลยนะ มีอยู่ใกล้กับทาโร่ตัวเขาบอกว่าอยู่ใกล้กับทาโร่ สวัสดียายฟ้านะ นักเรียนเดินไม่หยุดเลย นักเรียนเลิกเรียนมายังไม่ถอดชุดถ้าเป็นเราถ้าเป็นตอนเด็กตัวเปรี้ยวแล้วนะ <laughs> เล่นมาทั้งวันนึกออกปะ
เอาไหม
อะไรคุณแม่ ไปนั่งแทะเล็มปะ จอย
อุ้ยปีกไก่
ใกล้กับทาโร่เจ๊ซัน หมึกกรุบ ฉันว่าไม่มีเพราะมันหากินยากฉันบอกแล้วว่าไม่เคยซื้อทัน
ไหนร้านซูโซ่ลูกนี่ไง
มันไม่มีหมึกกรุบอะมันหมดมันหากินยากไม่มีเห็นไหมล่ะ
หรอ
ทุกคนมันหายากหมึกกรุบอะ
มันไม่มีน้ำแข็งเลยเนาะ มีแก้ว มันไม่เป็นแก้ว
หมึกกรุบมันหากินยากอะ
แข็ง
ที่ไทยมันขาดตลาด
อันนี้ก็ได้นะบ้านเรามีแก้ว ไม่ใช่อย่างนี้มีแล้วที่บ้าน อ๋อ
ที่ CJ มีเยอะค่ะหมึกกรุบ อดอีทอีทเลยอะเสียใจจัง
รบกวนพี่ถ่ายให้หนูหน่อย
ได้
ได้ค่ะ
หนึ่งสอง
นักเรียนยังไม่คุณพี่ค่ะหมึกกรุบมีไหมคะหมึกกรุบ คุณไหมคะ
หมึกกรุบถ้าเซเว่นจะไม่มีแต่จะมีที่ซี
อ๋อถ้าเซ อ๋อทุกคนเซเว่นไม่มีมีที่
เจ
CJ นี่พนักงานเซเว่นบอกเอง
แต่ว่ามันจะเป็น
คิว เอ้ยไม่ใช่เอาอะไรไปปั่นในเครื่องปั่นดิ
เอาอะไรไปปั่นในเครื่องปั่นดี
ผลไม้
ใช่
ลาละค่ะ ผลไม้นี่ก็มีค่ะ เฮ้ยสับปะรด
เอ
ผลไม้
อ
สับปะรดเต่าอะไรสั่งอะไร
แอปเปิล
ส้ม
นี่ไงส้มคุณแม่เอาส้มไปปั่นไปให้คนออฟเค้ก
แอปเปิลไหมล่ะ พี่คิว นิดนึง
เขาเอาส้มไปปั่นมันวางอยู่อย่างนี้
แอปเปิ้ลเขียวส้ม
แม่เอาส้มไปปั่นเร็วไปปั่นให้คนดูว่ามันดี
นี่ไงส้ม
สับปะรดกับส้มจบไอ้สับปะรดกับอะไรเหรอ
จริงหรือเค้ก นี่มันวางอย่างนี้หนูแบบพี่ผมเอาส้มไปปั่นสิหยิบออกมาเป็นเค้กจริงหรือเค
แต่มันต้องใส่น้ำตาล
เนี่ย
้ก
จบพี่บุ๋ม
เลียมาก เอาทุกคนมันเหมือนส้มไหมล่ะ แล้วมันอยู่โซนนี้ เขาบอกว่ายาคูปีโป้ น่าสนใจ
นมปั่น
น่า